RedSpin.
นี่นะคะเราก็จะมาพาทัวร์กันค่ะ ไปค่ะ พี่แพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่กับพี่พิมพ์ค่ะ
ฮะ
เราไม่มีอะไร
รู้ป่าว่าหลังนั้นจุด
เฮ้ยพี่พิมพ์น่ารักอ่ะ เราก็น่ารักเหมือนกัน แปลกๆวะ พี่แพรสาวหวานมากเลยค่ะทุกคน
ใครบอกเราหวานเราแบบแซ่บ
เฮ้ย
เฮ้ย
กินไข่ดาวหรือไข่เจียว
ฉันขอสัมภาษณ์ก่อน
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
บอกว่าไข่เจียว ทุกคนคือคนเรามันมีในใจอยู่แล้วพอเราบอกว่าให้กินไข่เจียวก็จะ เฮ้ยแปลกๆอ่ะงั้นถ้าฉันบอกว่าไข่ดาว เห็นไหม
ไปแล้วนะ สู้ๆ
แอบตายเราทำไมนี่ แอบชอบเราเลยเฮ้ย น่ากลัวนะ
โอ้โห
เต็มหน้าเลยวะ
ถ่ายพี่เป้เลยค่ะ เจออะไรแบบ
ยิ้มแบบโรแมนติก ขอยิ้มแบบโรแมนติก
ทำยังไง อยากดูอยากดูอยากดู
ฉากจับมือที่จับมือกับเธอ
กำลังรอขึ้นไป blocking ค่ะกำลังรอเพื่อนๆติดไมค์อย่างนี้ฮัลโหลฮัลโหล test test ได้ยินไหมคะ อุ้ยเหมือนใน MV เลย
พี่ออกเยอะเลย โอเคไปต่อ 5 6 7 แต่ฉันจะตามมันก็เข้าใจ ใจเราต่อใจมันก็เข้ากัน Hey all the star ทั้งฟ้ากว้าง five six eight คนเหมือนเธอมีอีกไหมใน multiverse multiverse I don't hurt you may broken heart มันบีบไปไม่เอาลึกเพราะว่าลึกไอ้คนนั้นลำบาก5 6 7 8ไม่ต้อง hurt you may broken heart and be your one and two and three and four and five chick and one chick and back
Hey you ฉันไม่รู้ว่าเริ่มรักเธอตั้งแต่วันไหนอะออกไป search ออกไป search โลกที่คู่ขนานฉันได้ใกล้เธอ ฉันได้เธอเป็นเธอเป็นคนอย่างนี้ไม่มีผิดที่ดูอารมณ์ดีสบายสบาย
เอ้ย ไม่ทิ้ง perform นะเข้าออกอ่ะ
ง่ายอยู่กับเธอมาใช่ฉันเป็นตัวเองได้ Baby
เล่นกล้องหน่อย
แบบฉัน
ใช่
Let's tell me เหมือนจะมีอีกไหมใน Multiverse Multiverse จะขอพาเธอกับใจออกไป search ออกไป search โลกที่คู่ขนานฉันได้ใกล้เธอ
ใจเย็นใจเย็น ให้เข้าจังหวะให้ถูกเลย
ค่ะเราก็บอกไปแล้วนะคะหลายรอบเลย
ทั้งฟ้ากว้าง Let's tell me
เฮ้ยเป็นไรอ่ะกันซีหนอนิสัยไม่ดีเลยอ่ะคนสมัยเนี้ยค่ะ เฮ้ยเจ๊
จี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 
เฮ้ยเป็นไรอ่ะตอนนี้เราก็ได้บล็อกเวทีเสร็จแล้วแต่เราก็เต้นจริงไปแล้วรอบนึงแต่ก็น่าจะมีอีกรอบนะคะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเราจะต้องเต้นอีกกี่รอบนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเต้นที่ทุกรอบ
เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะทุกคนเราดูกันได้เลย
ใช่ใช่
อ้าวถ่ายอยู่เหรอ
เหล็กหลุดเลย เล่นแรงไปหน่อย ดูดิต้องมามัดอย่างงี้จังซีเลย ของเข้าปาก เอาของเข้าปาก
ใช่มันช่างคนดีจริงๆ
แพ้ก็คือหลุดตลอดเวลา
3 2ปรบมือ
ไป
Hey you ฉันไม่รู้ว่าเริ่มรักเธอตั้งแต่วันไหนอะ
ภาพกว้างเนี่ย ค่อยๆ โอ้เอาหน่อย พี่เล็กไปค่ะ น้องไปซ้ายน้องมาตรงกลาง ไปดี
ขอบคุณนะคะ
รู้สึกแบบเมื่อกี้เหมือนขึ้นคอนเสิร์ต
ต่างหูหลุด
ตอนนี้คือข้างในอ่ะแบบว่าเปียกนะ เหมือนอาบน้ำมาไม่ได้เช็ดตัว
ก็คือคอหนูม่วงเรียบร้อยแล้วนะเพิ่งเติมสีมา
หน้าด้วยกรอบ
จริงเหรอ กรอบน้ำม่วงแล้ว
เต้นจนฟันแตกเลย
เล่นหูต่างหูแตกเลยอะดูอันนี้คือแบบปกติที่เหลือ
เข็มขัดขาด
เข็มขัดขาดอีกหนึ่ง
เป็นไงล่ะ มันปัง
หรือไม่
มาก
เข็มขัดอันนี้ก็
เลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปพูด เมื่อกี้คือ4x100มาก
พวกคอนเซปต์เพลงเนาะ multiverse คอนเซปต์เพลงแล้วก็ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามทั้งหมดจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แพ้ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ25 26 27 28 29 30
4 3 2ปรบมือ
และนี่คือ RedSpin ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครั้งที่สามครั้งที่สามแล้วยังตื่นเต้นน้อยลงบ้างไหมก็ยังตื่นเต้นทุกครั้ง
คงเหมือนจะมีอีกไหมใน multiverse multiverse จะขอพาตัวกับใจออกไป search ออกไป search
อ่ะแค่นี้พอ
ไม่บอกเลยแค่นี้ได้ฮะ
ไม่ใช่แค่นี้นะ
โอเค น้องๆเอสปิงเสร็จครับต่อไปครับ
กำลังรอดูเพเซลสัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่าย TikTok กับพี่เซนกับพี่ดาว นี่ทุกคนวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญแบบสุดพิเศษมา นั่นคือพี่ต้อมของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ต้อมเปิดแมสหน่อย
อยู่ทุกที่เลยครับ
เปิดแมสหน่อย
สวัสดีครับ
เป็นไงหน้าตาดีค่ะทุกคน พี่ต้อมนะคะ วันนี้ก็จะมาช่วยดูแบบพวกเราแบบ เต้นกัน เต้นท่านี้ ไม่ใช่ เต้นท่าไหนไปลองดู
สั่งอะไรมาแต่ละอย่างสั่งอะไรดีๆมาก็ไม่ได้เลยนะไอคนเนี้ยตั้งหลายรอบแล้ว
RedSpin จะต้องเบาๆก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยเบา ต้องแบบพูดมากอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเบาๆก่อนว่าเขาสัมภาษณ์อยู่นะคะทุกคน
อยากมีซีน
อ๋อ นี่คือแกอยากแกมาเอาซีนเลยเหรอ แกมา
อยากมีซีน
ทุกคนดูวันนี้นะคะ เราแบบว่ามาในลุคแบบเหมือนเราหลุดออกมาจากอนิเมะ
เฮ้ย
เขาคิดไปเอง
ได้อยู่ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมหน้าม่วง
ไม่ก็แสงไฟไง
เธอ
ได้โอเคครับ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม
ไป warm
เขาไม่เข้าใจอะค่ะ คนเนี้ยค่ะเข้าใจทุกอย่างช้าทุกเรื่องเลย
โอเคครับ
เร็วนิดนึงนะคะ
เอาใหม่ไหมคะ
แต่มันเร็วอะมันไม่เหมือนกับเมื่อกี้แล้ว
คุยกันเลย
3 2 1
คนเหมือนเธอมีอีกไหมใน
โคตรเร็วอะ
ตึงจะขอพาตัวกับใจออกไป search ออกไป search
ยอดท่านี้เป๊ะมาก
ใช่ท่าเนี้ยดีทำดีมากอ๋อเอาอันนี้
คนเหมือนเธอมีอีกไหม
เฟรมได้ยัง
ได้แล้วเอียงทางนี้นิดนึง
มานั่งอยู่
โอเคโอเค
น้อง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 หลุดน้องหลุด
อุ้ยหนาว
พี่เป้เข้ามาอีกลูกแล้วหนูจะโดนเครื่องมือ
เด็กๆยังย่อได้
เริ่มแล้วนะคะ
คนเหมือนเธอมีอีกไหมใน multiverse multiverse ตึงตึงจะขอพาตัวกับใจ ออกไป search ออกไป search
เออเฮ้ยเป๊ะว่ะออกไป search
ชื่อวงนะเต้นออกไป search
ออกไป search พี่ดาวเขาเซียนเป็น TikTok พี่ดาว TikTok โอเค
mention มาด้วยนะ
ได้ขอบคุณนะคะ
โอเคครับครับไปเรียบร้อยไปเข้าบูธข้างหลังครับมาโพสนิดเดียวอีกคนนิดเดียวคนอีกนิดนึงโอเคครับครับเรียบร้อยครับขอบคุณน้องๆมากครับบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราถ่ายทั้งหมดเสร็จแล้ว
ค่ะ
มันเยี่ยมมาก
ไม่น่าเลยรอเลยเรา
รอดู อ๋อ อันนี้ออกปล่อยหลัง T-pop
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอัด T-POP Stage ในวันนี้ค่ะ เป็นไงวันนี้เราแบบว่าไม่ได้มาแค่ลุคเดียว เพราะว่าเราแบบว่า
ทั้งสองลุค
มีวาร์ป
ชุด
มีลุคที่ทุกคนต้องการ
มีเป็น story เล่าเรื่องให้ฟังด้วยว่าแบบเออเผื่อทุกคนจะได้
ใช่
get ขึ้นว่าแบบตอนแรกแบบดูในวีอะเอ้ยไม่เข้าใจแต่ว่า
วันนี้อาจจะ get มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ที่เราแบบว่าได้โชว์ออกไปเพราะว่าพวกเราก็
เต็มที่
ตั้งใจมากๆใช่ค่ะ
มาก
ตั้งใจทุกๆรอบแล้วก็เช่ก็ตั้งใจตีลังกา
แล้วก็อยากให้พวกเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดนะคะแบบตามที่พวกเราได้ตั้งใจทำ
ใช่
ใช่แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยทั้ง
ใช่ค่ะ
แบบพี่ๆทุกคนเลยที่แบบช่วยเหลือเรานะคะ
ใช่ทั้งพี่ๆ T-POP Stage พี่ๆทีมงานของเรานะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เสียดายที่วันนี้ครูก๊อฟไม่มา
ใช่ insert ภาพคุณก๊อฟเดี๋ยวถ่ายรูปลง
3 2 1
2 3
พี่เต้ต้องทำนะคะ
ใช่ก็สำหรับวันนี้
ไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้ว
ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวหิวข้าวมาก
แล้วก็อย่าลืมกด
ข้าวอยู่คนเดียว กด subscribe
แล้วก็ RedSpin TV แล้วก็ RedSpin ทุกช่องทาง
subscribe แล้วก็
กดกระดิ่ง
กระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์
ใช่
ค่ะแล้วก็อย่างก็อย่าลืมไปปั่นวิว Multiverse ของเรานะคะ แล้วก็ไปดูในรายการ T-POP Stage เยอะๆนะคะทุกคน
บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่